สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า มื้อนี้ก็จะมาอันรายงานข่าวเกี่ยวกับตลาดค่ะ เพราะว่าทางจังหวัดเพิ่นสั่งปิดตลาดนะคะ ตลาดนัดโคกระบือนี่ให้ปิดว่าซั่น เพราะว่าอันเกิดโรคระบาดในสัตว์นะคะ ปิดหนึ่งเดือนค่ะ ตลาดดอนทอยก็ปิดนะคะหนึ่งเดือนค่ะ เขตสกลนครนี่ปิดเบิดค่ะหนึ่งเดือนค่ะ เพราะว่าเกิดโรคระบาดกับสัตว์เกี่ยวกับสัตว์ พาหะที่นำเชื้อมาสู่สัตว์นี่ก็มีเห็บมีเหลือบ มียุงมีแมลงวันนี่แหละค่ะ เพราะว่ามันดูดเลือดจากตัวนั้นไปสู่ตัวนี้ ทีนี้ก็มันก็จะระบาดไปทั่ว ให้รักษาดูแลสัตว์ของตัวเองไว้ให้ดีนะคะ พยายามหาแนววิธีไล่แมลงต่างๆที่อยู่ในอันในในในคอกในอย่างเนี้ย หาแนววิธีสกัดไว้ ฉีดพ่นสกัดไว้บ่ให้แมลงต่างๆที่มันมีพาหนะพาหะนำเชื้อมาสู่ตัวนั้นตัวนี้ในคอกนะคะ ช่วงนี้ก็ปิดตลาดก่อนค่ะหนึ่งเดือนค่ะ แล้วมีอย่างคืบหน้าจังจะแจ้งให้ทราบอีกเท่านึงค่ะ คลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ขอบพระคุณท่านมากนะคะท่านผู้ชม โชคดีจะเป็นของท่านนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีปลอดภัยค่ะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ สุขภาพกายสุขภาพใจ ช่วงนี้ก็ต่อสู้กันไปนะคะ ช่วงโควิดนี่ค่ะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิด และก็สุขภาพแข็งแรง ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีจ้า